ผมชื่อไทม์เป็นเพียงผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ผมจืดจางไปกับทุกสิ่งรอบตัว ราวกับเป็นเพียงละอองฝุ่น หรือเกสรที่แทบไม่มีใครสังเกตเห็น ผู้คนส่วนใหญ่มักมองว่าการตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวันเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับผมแล้ว มันต่างออกไป เหตุผลของผมก็คงจะเป็นเธอนี่แหละ ผู้ที่ไม่เหมือนใคร
วันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ภายในโลกแห่งความเป็นจริงที่ผมอยู่ เธอเป็นทั้งเหตุและผล
เลยอะ
ที่ทำให้ผมอยากจะนอนหลับในทุกคืน
เออ วันนี้เราไปเดินเล่นมา
เพื่อฝัน
แล้วหมาแบบน่ารักมากเห็นแล้วแบบนึกถึงเธอเลยอะ
ก่อนที่ผมจะตื่น
หลังจากเดินเสร็จอะเราหิวข้าวเราก็เลยแบบไปหาข้าวกินแต่ก็เป็นร้านประจำที่เรากินทุกวันนั่นแหละก็เลยสั่งเมนูโปรดตัวเองมา
ไทม์ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
หมายความว่าไงอะวันสุดท้าย
เธอต้องไปได้แล้ว ฉันดีใจที่ได้อยู่กับเธอนะ แต่คงต้องไปแล้ว
ทุกครั้งที่ผมลืมตาตื่น จะเหลือเพียงเศษเสี้ยวความทรงจำจากในฝัน ชื่อ ใบหน้า สถานที่ ทุกอย่างที่ควรจะนึกออก กลับไม่เคยถูกบันทึกไว้ เหมือนกับในห้องนี้มีของมากมาย แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกอ้างว้างกระจัดกระจายไปทั่วทุกมุม ราวกับฝุ่นควันพิษที่ปกคลุมโลกนี้เอาไว้ มันเหมือนไม่มีตัวตน สัมผัสไม่ได้ แต่มันกลับส่งผลกับตัวเราจากภายใน สิ่งสุดท้ายที่จำได้หลังจากที่ตื่นคือเรื่องอะไรครับ
เนี่ยเมื่อคืนอะฝันเว้ยพี่ฝันว่าแฟนอะแม่งไปมีชู้ตื่นมาหนูก็เลยบล็อกมันซะเลย พูดแล้วเจ็บใจชิบหาย
โอ้ยมื้อคืนฝันเห็นหลวงปู่ออกติมัสเห็นเต็งๆเลยหกตัวบ่ได้ซื้อแม่เจ้าเสียดายแฮงโอ้ย เอ้ยอีหมวยเดี๋ยวเอาให้ดอกเด้อ
ฟังแล้วอ่ะเหยียบไว้ให้มิดเลยนะเมื่อคืนอ่ะฝันถึงน้องอุ๋งอิงห้องข้างๆอุ้ยแค่คิดก็มีความสุขแล้วอ่ะ ว่าแต่แกเหอะฝันถึงคนเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆแบบเนี้ยมีจริงเหรอ อ่ารู้จักกังในปะ
กังไงเหรอ
ก็เออสิครับพ่อเอลิจีนแดง แกเป็นคนที่เนี่ยไม่รู้จักได้ไงวะ อ่า เอาแบบนี้ อาจจะเจอก็ได้นะเว้ย
สาวในฝันอะ
พี่คะ เฮ้ย เป็นพี่จริงด้วย จำหนูได้ไหม
เรารู้จักกันเหรอ
อ้าวจำไม่ได้เหรอคะ หนูเจนเป็นลูกเจ้าของร้านน้ำข้างในไง
เจน
คือว่าเมื่อหลายปีก่อนอะพี่เป็นคนที่ช่วยชีวิตหนูไว้ ตอนนั้นนะ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยอะหนูต้องแย่แน่เลย อ๋อ นี่ค่ะ พอดีพี่ผู้หญิงเขาลืมไว้ นับจากวันนั้นนะ หนูก็ตั้งใจที่จะเอามาคืน แต่ก็ไม่เห็นพวกพี่มาที่นี่กันสักที อ๋อ แล้วช่วงนี้นะคะ เขาก็กำลังมีเทศกาลแล้วด้วย
ที่ไหนอะ
อ้าว ก็พี่ผู้หญิงที่มากับพี่วันนั้นไงคะ
ทำไมทำแบบนี้วะฮานะ
เราทำอะไรหรอ
โอ๊ย หยุดพูดดิ
แต่ทั้งหมดที่เราทำอะ เราก็ทำเพื่อแกไม่ใช่หรอ
ทำเพื่อเราเหรอ ทำเพื่อเราตรงไหนเหรอ
ถ้าวันหนึ่งเราหายไปอะ แกจะคิดถึงเราบ้างปะ
สิ่งที่พูดออกมาคิดแล้วใช่ไหม คิดดีแล้วใช่ปะที่พูดอ่ะ
นานเท่าไรแล้ว ที่เธอได้ทิ้ง คำว่าความรักของเราไป และนานเท่าไรแล้ว ที่ฉันจะทิ้ง คำว่าความรักของเธอไป ใครเคยบอกไว้ไม่รักให้ไปไกลสุดไกล ใครเคยบอกไว้เวลาจะช่วยให้เราลืมใครคนนั้นที่เขาไม่เหลือความรักในใจ แต่น้ำตาก็ยังคงไหล อยู่อย่างนี้ แล้วฉันจะหนีเธอไปยังไงเพราะอย่างนี้เธอไปเท่าไรก็ยังรู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ต่อให้หนีไปจนสุดฟ้าสุดท้องทะเลภูเขาก็เหมือนว่าเราไม ไม่ห่างกันไปไหน แล้วฉันจะหนีเธอไปยังไงเพราะอย่างนี้เธอไปเท่าไรแต่ความรักก็พาเธอมาอยู่ข้างๆฉัน ต่อให้ลบก็ยังจะรู้ว่ารักข้างในใจฉันเป็นของเธอ ฉันหนีใจตัวเองไม่ได้เลย ใครเคยบอกไว้นี้รักให้ไปไกลสุดไกล ใครเคยบอกไว้เวลาจะช่วยให้เรา ลืมใครคนนั้นที่เขาไม่เหลือความรักในใจ แต่น้ำตาก็ยังคงไหล เพราะเธอ อยู่อย่างนี้ แล้วฉันจะหนีเธอไปยังไงเพราะอย่างนี้เธอไปเท่าไรก็ยิ่งรู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ต่อให้หนีไปจนสุดฟ้าสุดท้องทะเลภูเขาก็เหมือนว่าเราไม่ห่างกันไปไหน แล้วฉันจะหนีเธอไปยังไงเพราะอย่างนี้เธอไปเท่าไรแต่ความรักก็พาเธอมาอยู่ข้างๆฉัน ต่อให้ลบก็ยังจะรู้ว่ารักข้างในใจฉันเป็นของเธอ ฉันหนีใจตัวเองไม่ได้เลยจะนานเท่าไรก็ยังรักยังฝันถึงวันที่มีเราจะนานเท่าไรยังเงียบเหงาเมื่อมองท้องฟ้าที่ว่างเปล่าจะนานเท่าไรก็ยังรักยังฝันถึงวันที่มีเราจะนานเท่าไรยังเงียบเหงาเมื่อมองท้องฟ้าที่ว่างเปล่าจะนานเท่าไรก็ยังรักยังฝันถึงวันที่มีเราจะนานเท่าไรยังเงียบเหงาเมื่อมองท้องฟ้าที่ว่างเปล่าจะนานเท่าไรก็ยังรักยังฝันถึงวันที่มีเราจะนานเท่าไรยังเงียบเหงาเมื่อมองท้องฟ้าที่ว่างเปล่า
ฉันดีใจที่ได้อยู่กับเธอนะ แต่คงต้องไปแล้ว
ฮานะ หญิงสาวที่เข้ามาในฝันของผมทุกๆคืน เธอไม่ใช่แค่ฝัน แต่เป็นความจริงในอดีต เธอเคยเป็นคนที่ผมสัญญาว่าจะไม่มีทางลืม และสิ่งสุดท้ายที่เธอเหลือไว้ ก็คือตั๋วเทศกาลใบนี้นี่แหละ ผมรู้ดี ต่อให้เธอไม่มีตัวตนในโลกความจริงอีกแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมเปิดไดอารี่ ฮานะก็คงจะยังอยู่ในนั้นเสมอ ตลอดไป
ถ้าเป็นไปได้อะ อยากมาที่นี่กับเธอสักครั้งจัง
ใครเคยบอกไว้มีรักให้ไปไกลสุดไกล ใครเคยบอกไว้เวลาจะช่วยให้เราลืมใครคนนั้นที่เขาไม่เหลือความรักในใจ แต่น้ำตาก็ยังคงไหล อยู่อย่างนี้ แล้วฉันจะหนีเธอไปยังไงเพราะอย่างนี้เธอไปเท่าไรก็ยังรู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ต่อให้หนีไปจนสุดฟ้าสุดท้องทะเลภูเขาก็เหมือนว่าเราไม่ห่างกันไปไหน แล้วฉันจะหนีเธอไปยังไงเพราะอย่างนี้เธอไปเท่าไรแต่ความรักก็พาเธอมาอยู่ข้างๆฉัน ต่อให้โลกก็ยังจะรู้ว่ารักข้างในใจฉันเป็นของเธอ ฉันหนีใจตัวเองไม่ได้เลย